อีกทั้งยังมีลูกสาวแสนสวยสองคน ชื่อ ตะเภาแก้วและตะเภาทอง
พ่อจื้อแม่จื้อช่วงนี้หนูละเบื่อเบื่อ วันๆก็ไม่ทำอะไรได้แต่นั่งแต่งตัวสวยๆงามๆหนูเบื่อ
นางกุ๊กกิ๊กนางติ๊งโหน่งพวกเอ็งดูแลลูกข้ายังไงถึงทำให้ลูกข้าเบื่อได้อย่างนี้ ไม่ได้เรื่อง
เจ้าค่ะ คุณพระได้โปรดอย่าถือโทษโกรธพวกข้าเลยนะเจ้าค่ะ โอ้ยเอาเถอะค่ะคุณพี่ อย่าไปถือโทษโกรธพวกมันเลย โกรธเยอะจะแก่เร็วนะคะ
จริงสิ นี่ข้าลืมไปได้ยังไง เพิ่งจะฉีดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแท้ๆ งั้นก็เอาเถอะ แล้วลูกสาวของพ่อทั้งสองอยากทำอะไรเป็นพิเศษล่ะลูก
ช่วงนี้หนูกับพี่ตะเภาแก้วเป็นอะไรก็ไม่รู้จ้ะพ่อ รู้สึกอยากเล่นน้ำมากมาก ถ้าได้เล่นน้ำสักนิดสักหน่อยก็คงจะหายเบื่อไปได้บ้างนะจ๊ะ
ว้าย คุณพระตะเถรยายชี แม่ว่า ไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะคะ คุณลูก แม่ได้ยินพวกบ่าวมันคุยกันให้แซ่ดว่าช่วงนี้จระเข้ชุกชุมเต็มไปหมด วันดีคืนดีก็มีคนโดนจระเข้คาบไปกินในน้ำอืยพูดแล้วขนลุก
จริงด้วยลูก พ่อก็เห็นด้วยกับแม่นะ ถ้าเกิดว่าลูกทั้งสองคนต้องกลายเป็นอาหารจระเข้ แล้วพ่อกับแม่จะทำใจได้ยังไง ลูกก็มีกันอยู่แค่สองคน
อย่าได้กังวลไปเลยค่ะพ่อขาแม่ขาหนูกับน้องตะเภาทองจะลงไปเล่นน้ำกับพวกบ่าวตั้งหลายคนจระเข้มันคงไม่กล้ามาทำอะไรหรอกค่ะ
จริงด้วยค่ะ แถมพวกเราก็จะไม่เล่นน้ำไกลจากเรือด้วยแน่นอนนะคะพ่อขาแม่ขา ให้พวกหนูไปเล่นน้ำเถอะนะคะ ไม่งั้นหนูกับพี่ต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับทั้งคืนแน่ๆเลยอะ
เฮ้อ ถ้าลูกทั้งสองคนอยากเล่นจริงๆ พ่อกับแม่ก็คงจะขัดอะไรไม่ได้ แต่พ่ออยากให้ลูกทั้งสองรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะ
ส่วนพวกแกก็ดูแลลูกรักทั้งสองของข้าให้ดีล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ Thank you ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ไปค่ะพี่ๆ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับการเล่นน้ำของคนที่สวยที่สุดในโลก
เป็นพระเอกมั้งแต่งตัวงี้น่าจะรู้ สวัสดี ข้าชื่อชลวัฒน์ ส่วนข้าชื่อชลดู ส่วนข้าชื่อชาลที แฮ่ ตลกไหมเนี่ย ไม่ตลก
ก็อยากจะเล่น
ข้าชื่อชลวัน จระเข้หนุ่ม รูปหล่อ พ่อรวย หน้าตาดี มีรถขับ โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ น้องรู้ตัวหรือเปล่า ว่าน้องอ่ะ น่ารักอ่ะ
ถ้าบอกว่าน่ารัก หนูน่ารักมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ที่บ้านมีกระจกป่ะ
ทุบทิ้งหมดเลยค่ะ นี่พี่สองคนต้องการอะไรอ่ะ
มีของมีค่าส่งมาให้หมด
ก็หนูนี่ไง
นี่ นี่ไม่กลัวกันเลยใช่ไหม
อ่ะ มีคำถาม ถามว่ากลัวไหม ตอบได้เลยว่า กลัวพี่สุดๆ
อุ๊ย โดนคาบไปแล้วจ้า ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยน้องตะเภาทองที เจ้าค่ะเอ๋ย คุณตะเภาทองโดนจระเข้คาบลงไปในน้ำแล้ว คุณตะเภาแก้ว รีบขึ้นจากน้ำเถอะเจ้าค่ะ น้องสาวข้า
จะขอกล่าวถึงน่านน้ำเมืองพิจิตรซึ่งลึกลงไปนั้นเป็นที่ตั้งของถ้ำทองถ้ำจระเข้อันมีท้าวรำไพเป็นผู้ปกครองอยู่ และมีหลานชายชื่อว่าชลวันจระเข้หนุ่มรูปงามแต่อารมณ์ร้อนครองรักกับนางวิมาลาและนางเรื่องรายวัน ทั้งขี้รักกันดี แต่แล้วชีวิตรักของทั้งขี้ก็ต้องมาสั่นคลอน เมื่อชาละวันตกหลุมรักว่าที่อาหารของตนที่คาบมาได้ นั่นก็คือตะเภาทองเข้าเต็มเป่า
สวัสดีจ้า
เออ สวัสดี ว้ายตายแล้ว เพิ่งจับตุ๊กแกไป นี่ตุ๊กแกออกมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
จะบ้าหรือเปล่า ตุ๊กแกที่ไหนจะมาหลอกขนาดนี้
นี่ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วท่านเป็นใครกัน ข้าจำได้ว่า ข้าโดนจระเข้คาบลงมาในน้ำไม่ใช่เหรอ
อะแฮมอะแฮมข้านั้นชื่อชาละวันจระเข้หนุ่มรูปหล่อ พ่อรวย หน้าตาดี มีรถขับ โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ ข้าหลงรักเจ้าตั้งแต่แรกพบ ยอมมาเป็นเมียข้าเถอะ
แต่เจ้าเป็นสัตว์ แล้วข้าเป็นมนุษย์ เราจะรักกันได้ยังไง
ก็ความรักไม่ใช่ความลับ ถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดบัง เจ้าจะเป็นมนุษย์ ข้าจะเป็นสัตว์ ก็ไม่ใช่อุปสรรคของความรักของเราหรอก พี่ขอให้น้องมั่นใจในความรักของพี่ที่มีต่อน้อง ว่าพี่จะไม่ทำให้น้องเสียใจแน่นอน แล้วจะดูแลน้องให้ดีที่สุด
แต่ว่าน้องอยากกลับบ้าน ถึงเราจะรักกันแค่ไหน แต่เราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
น้องพูดเหมือนน้องไม่รักพี่ เพราะพี่เป็นจระเข้ใช่ไหม
พี่อย่าคิดอย่างนั้นสิจ๊ะ น้องยอมอยู่กับพี่แล้วก็ได้ พี่อย่าโมโหไปเลยนะ
เพราะนางตะเภาทองนั้นกลัวว่าชาละวันจะโมโหและจับนางกิน นางจึงยอมตกเป็นของชาละวันอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก
มามาพี่ชาละวันขา
เอ่อ ไม่ได้เต็มใจเลย
นี่น่ะหรอนางมนุษย์ผู้หญิงที่พี่ชาย
หล่อนเนี่ยเป็นใคร อยู่ๆถึงมาพูดกับฉันแบบเนี้ย
อุ๊ยตาย อุ๊ยตาย เสนอหน้ามาเป็นเมียน้อยเขาละ ยังไม่รู้จักเมียหลวงเขาอีกเหรอยะ ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ นี่คือพี่วิมาลา เป็นเมียหลวงของพี่ชาวี หรือพี่ชาละวัน ส่วนฉันชื่อเลื่อมลายวัน เป็นเมียรองของพี่ชาวีไงล่ะ
แต่พี่ชาละวันไม่เห็นจะบอกฉันเลยว่ามีเมียอยู่แล้ว นี่พวกหล่อนอย่ามาโกหกฉันนะ
โถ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  นางมนุษย์ผู้หญิงหน้าโง่น่าสงสาร โดนเขาหลอกมาแล้วยังจะไม่รู้ตัวอีกเหรอ แต่ก็เอาเถอะ ฉันจะถือซะว่าทำบุญให้พวกอดอยากปากแห้งกันแล้วกัน
แล้วใครใช้ให้ผัวของพวกหล่อนมาเอาฉันเป็นเมียไม่ทราบ ดูสิ อยู่เฉยๆ ผู้ชายยังเข้ามาหาฉันเองเลย
อีอวดดี ฉันละคันไม้คันมือตบหน้าแกให้หายคันมือจริง
ก็เอาสิ ถึงพวกหล่อนจะเป็นจระเข้แต่ฉันก็ตบหน้าหงายได้เหมือนกันนะ
น้อยนางเมียน้อย มาอยู่ถิ่นเขาแล้วยังไม่เจียมอีก อยากตายเหรอ
ไม่ต้องค่ะคุณพี่ เดี๋ยวคุณน้องจัดการเอง คุณพี่ไปจับมันไว้ค่ะ
จับเลยค่ะน้องเรื่อง
นี่หยุดนะ อย่า
นางตัวดี มานี่ ขอหนึ่งแมตช์เลยนะคะน้องเรื่อง เอาเต็มเต็มเอามันฉาดหนึ่งเลยค่ะ ส่งน้ำหน้า โดนเต็มๆเงียบไปเลยใช่ไหมล่ะแก อีกสักฉากสิเรื่อง เอาให้มันหลาบจำ เจ็บใช่ไหมล่ะแก สาสมกับคนอย่างแกแล้วเหรอนางตะเภาทอง อีกสักฉากสิเรื่อง
พวกหมาหมู่
น้อย ยังมีหน้ามามองหน้าอีกอย่างนี้ไม่ต้องจัด
เรื่องพอแล้ว พี่ว่าแค่นี้มันก็น่าจะหลาบจำแล้วล่ะ
เอะอะเสียงดังอะไรกัน ไม่เห็นเหรอว่าพี่กำลังนอนอยู่
พี่ชาละวันช่วยน้องด้วยนะคะ น้องโดนทำร้ายจนช้ำไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ อ๋อ
สตอมา
พี่เชวี่ตื่นขึ้นมาก็ดีแล้ว อธิบายเรื่องนางผู้หญิงคนนี้มาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ right now.
ก็อย่างที่พวกน้องเข้าใกันนั่นแหละตะเภาทองคือเมียอีกคนของพี่
มีเมียอยู่ถึงสองแล้ว พี่ยังไม่พอใจอีกหรือคะ ทำไมจะต้องเอาอีนางนี่มาเป็นเมียเพิ่มอีกคน
สันดานผู้ชายมันก็คงจะเหมือนเหมือนกันหมด มีอยู่แล้วแต่กลับไม่รู้จักพอ เคยเห็นใจพวกน้องบ้างไหมว่าจะรู้สึกยังไง หรือตัณหา มันบังตาพี่ชูวี่ไปหมดแล้วคะ
ปากดิ ถึงพี่จะช่วยยังไง ก็ยังเป็นผัวพวกน้องอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่หรือไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่พี่จะอารมณ์เสียมากกว่าเดิม
คงจะเบื่อน้ำพริกถ้วยเก่าแล้วสินะคะ ไปกันเถอะเรื่อง พี่ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ให้มันคับแค้นใจนาน
ค่ะ พี่วิมาลา
นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วลูกข้าทำไมกลับมาแค่คนเดียวล่ะฮะนางกุ๊กกิ๊กติ๊งนอง
ๆ มัน มันเศร้ามากเลยเจ้าค่ะ ใช่ค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
โอ้ยลีลาจริงๆนี่ฉันร้อนใจจนอกไหม้ดำปิดปีไปหมดแล้วเนี่ยเล่ามาสิเรื่องราวมันเป็นยังไง
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมเจ้าค่ะ
เข้าใจละ
ส่วนทางด้านครอบครัวของนางตะเภาทอง เมื่อทราบข่าวว่านางตะเภาทองโดนจระเข้ยักษ์คาบลงไปในน้ำแล้ว ก็ได้แต่โศกเศร้าเสียใจ
โอ้ลูกสาวพ่อไม่น่าด่วนทิ้งพ่อไปก่อนเลยลูก
ลูกแม่ ตอนนี้หนูอยู่ไหนลูก กลับมาหาแม่ก่อน น้องตะเภาทองพี่ขอโทษ พี่ไม่น่าพาน้องไปเล่นน้ำเลย
ข้าละแค้นใจไอ้จระเข้ชาติชั่วตัวนั้นยิ่งนัก ข้าจะต้องหาคนมาฆ่ามันให้ได้ ไอ้จ้อย มานี่สิ มีอะไรให้ข้ารับใช้ขอรับคุณพระ เอ็งจงไปป่าประกาศ ให้ทุกคนได้ทราบกันว่า ถ้าใครสามารถฆ่าไอ้จระเข้ชาติชั่วตัวนั้นได้ ข้าจะยกสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง พร้อมทั้งจะยกตะเภาแก้วให้เป็นเมียด้วย ว้าว รับทราบขอรับ
หลังข่าวหาคนมาปราบจระเข้ได้แพร่สะพัดออกไป ต่างก็มีผู้ปราบจระเข้มาอาสาเป็นผู้กล้ามากมาย ทั่วทุกสารทิศ
สวัสดีจ้าท่านเศรษฐี ฉันชื่อว่าดำ เก่งสุดละ จะมาอาสาช่วยน้องตะเภาทองเอง
ก่อนจะช่วยตะเภาทองเนี่ยช่วยดูสภาพตัวเองก่อนดีไหม
นี่ท่าน ถ้ายังปากอยู่อย่างนี้เนี่ย ฉันจะมาช่วยพวกท่านแล้วนะ
อ้าว เดี๋ยวสิ ช่วยเราหน่อยนะ
เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว จะช่วยเจ้าเอง
โอ้
โอ้ย เจ้ามนุษย์คนไหนกล้ามาแหย่มกับข้าน่ารำคาญจริง
กล้าเสนอหน้าขึ้นมาแล้วหรือไอ้จระเข้ชั้นต่ำ
ๆอวดเก่งนัก ให้มันรู้ซะบ้างว่านี่ถิ่นใคร
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครใหญ่
วิชาเพลงมวยนารี มีสิบกระบวนท่าด้วยกัน
ไอ้หนุ่มคนนั้นโดนไอ้จระเข้จับกินเสร็จแล้วขอรับ ข้าเห็นแล้ว น้อย เจ็บใจนัก กระจอกกันหมด กี่คนกี่คนก็พ่ายแพ้แก่มันหมด นี่เมืองพิจิตรจะสิ้นชื่อคนกล้าซะแล้วหรือ
พูดแบบนี้แสดงว่ายังไม่เคยได้ยินชื่อข้าสินะ
ไกรทองลูกไกร
ว่าไงจ๊ะสาวๆที่น่ารักทุกคน ข้านี้มีชื่อว่าไกรทองจ้องแล้วฟิน เพราะว่าใครที่มาจ้องข้าเนี่ย ก็จะฟินไปถึงซวง เฮ้ย คิดเป็นไกรทองนี่มันช่างลำบาก จะมองไปทางไหนก็มีแต่สาวๆที่น่ารักน่าสนใจไปทั้งนั้น แต่ไม่ใช่ที่นี่ เป็นไกรทองนั้นแสนลำบากจริงๆ ปมเด่นอยู่ที่คารม ปัญหาสะสมอยู่ที่หน้าตา
มึงจะเล่นคนเดียวทั้งเรื่องเลยไหม
<laughs> ข้าจะมารับอาสาปราบไอ้เจ้าจระเข้นิสัยเสียตัวนั้นเองขอรับ
ไอ้เจ้านี่ดูรูปร่างหน่วยก้านดี คงจะไม่ทำให้ข้าต้องผิดหวังหรอกใช่ไหม
แน่นอนจะท่านเศรษฐี เอาหน้าตาของข้าเป็นประกันเลยก็ได้ ว่าข้าไม่โกหกท่านแน่นอน
อย่ามัวแต่โม้อยู่เลยรีบๆปราบไอ้จระเข้มันเร็วเข้า
จัดให้ตามคำขอเลยครับ
อนัตตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทตุอปัตติโทอปฏิทุทุทุ โอ้ยข้าร้อน ใครมาจุดไฟในน้ำกัน ข้าร้อนไปหมดแล้ว
เป็นยังไงล่ะไอ้จระเข้อวดเก่ง เจออาคมข้าเข้าไปนิดเดียว ถึงกับปวดแสบปวดร้อนเลยหรือ
เฮ้ยกับฟัดกับเฟียดกับฟัดกับเฟียดวันนี้ข้าต้องได้จัดการเองให้หายหงุดหงิดไปเลยเว้ย
เดี๋ยวรู้เลยว่าใครเก่งกว่ากัน เจอนี่หน่อย ไปหอยเอาไปเก็บ ข้าจะใช้ไม้หน้าสามสู้กับมัน ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้ มันหายไปไหน แกอยู่ไหน อย่าให้เจอนะ ถ้าเจอ ข้าจะฟาด ฟาด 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 ฟาด
ไปนั่งกินส้มตำไปลุก
ไม่ยั้งเลย อยู่ไหน
มา มาถ่ายกด
นี่เจ้าสาบานกับข้าได้ไหมว่าเจ้าไม่เห็นข้า
ถ่าย แล้วเดี๋ยวเราค่อยตำต่อให้เพื่อนผู้ชายมันกินก่อน
เออ ขอโทษครับ
หยุดก่อน
ข้าว่ามันไปแล้วล่ะ
แล้วพี่จะลงไปตามไอ้จระเข้ตัวนั้นได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อย่าห่วงไปเลยจ้ะน้องสาวคนสวย พี่มีนี่ เทียนระเบิดน้ำไงจ๊ะ งั้นข้าขอลาทุกคนไปตามไอ้เจ้าจระเข้ตัวนั้นก่อนนะ ข้าสัญญาว่าข้าจะปราบมันให้สำเร็จจงได้ ลาละจ้ะ
ในขณะเดียวกันที่ถ้ำทองชาละวันกลับคืนร่างไปเป็นมนุษย์ด้วยสภาพที่มีบาดแผลเต็มตัว ชาละวันจึงต้องรีบเข้ารักษาบาดแผลกับนางเลื่อมลายวัน โดยมีนางวิมาลายืนร้อนใจอยู่หน้าห้องของชาละวัน เป็นเวลาพอดีกับที่ไกรทองลงมาถึงถ้ำทองพอดี
เฮ้ย เจ้าเป็นใคร มาที่นี่ทำไม ข้าคือไกรทอง คนที่จะมาเอาชีวิตเจ้านายของพวกเจ้าไงล่ะ
อืมอย่างนั้นก็ผ่านพวกข้าไปก่อนเถอะ เออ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 โอ๊ยไหนๆก็จะตายละ
อีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเมืองกรุงลุยลา
ฝากลูกเมียข้าด้วย นี่น้องสาว คือข้ามีอะไรจะถามเจ้าสักหน่อยได้หรือไม่
นี่
นี่เจ้าเป็นใครกัน ทำไมถึงเข้ามาที่ถ้ำทองแห่งนี้ได้ หรือว่าเจ้าคือหมอจระเข้ที่จะมาทำร้ายพี่ชาลวี่ของข้าอย่างนั้นหรือ
น้องหมายถึงไอ้จระเข้ตัวนั้นสินะ ใช่ ข้าคือมัจจุราชที่จะมาเอาชีวิตของมันเอง
พี่ชาวีช่วยน้องด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยน้องที
เอามือสกปรกของเจ้าออกไปจากเมียข้าเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ไก่ทอง
พี่ชาวี พี่ชาวีช่วยน้องด้วยค่ะ
นี่น่ะเหรอหน้าตอนเป็นมนุษย์ของเจ้า ดูดีไม่หยอก ไม่น่ามีนิสัยดื้อด้านเช่นนี้เลย
เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาวิจารณ์หน้าตาของข้ากัน
บังอาจนัก มีไม่มีเจ้าก็เข้ามาสู้กับข้าตัวต่อตัวสิ
ข้าไม่แพ้เจ้าง่ายๆแน่
มา
เฮ้อข้าไม่ไหวแล้ว
บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ว่าเจ้าเอาตะเภาทองไปซ่อนไว้ที่ไหน
นางอยู่ในห้องด้านในสุดของถ้ำ
อโหสิให้ข้าด้วยนะเจ้าชาละวัน จงหลับให้สบายซะเถิด
ไม่นะพี่ชาละวันของน้อง ถ้าพี่ตายแล้วน้องทั้งสองจะอยู่ยังไง
เฮ้อพี่ฝากดูแลถ้ำทองแทนพี่ด้วย พี่จะไปรอน้องอยู่ที่ทางช้างเผือกนะ ลาก่อน
พี่ชาละวันอย่าทิ้งน้องไป
เฮ้อและพี่ก็ฝากบอกท่านปู่ลำไพด้วย ว่าพี่เสียใจที่ทำให้ท่านผิดหวัง พี่ลาจริงๆแล้วนะ
พี่ชาละวันน้องใจจะขาด
เป็นอันปิดตำนานจระเข้ยักษ์แห่งน่านน้ำเมืองพิจิตร หลังจากนั้นไกรทองก็ได้พานางตะเภาทองขึ้นไปบนบกและได้แต่งงานอยู่กินกับตะเภาแก้วตะเภาทองอย่างมีความสุข แต่จู่ๆวันหนึ่งไกรทองกลับคิดถึงหน้านางวิมาลา เมียของชาละวันที่ได้พบกันยามที่ได้ลงไปปราบชาละวันที่ถ้ำทอง จึงออกอุบายหลอกเมียทั้งสองว่าจะกลับไปหาพระอาจารย์ แต่แท้จริงแล้วต้องการลงไปหานางวิมาลาและนางเลื่อมลายวันที่ถ้ำทอง
น้องตะเภาแก้วน้องตะเภาทองจ๊ะ พี่นึกอยากจะกลับไปเยี่ยมพระอาจารย์ที่บ้านเกิดเหลือเกิน วันนี้พี่จึงมาขออนุญาตน้องทั้งสอง
ถ้าพี่อยากไปก็ไปเถอะจ้ะ กลับไปเยี่ยมท่านก็คงจะดี พวกน้องก็ไม่ได้ขัดอะไร รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะจ๊ะพี่ไก่
งั้นพี่ขอลาน้องทั้งสองไปก่อนนะจ๊ะ
ไกรทองไม่รอช้า รีบวิ่งสี่คูณร้อยไปหาจระเข้สาว หมายจะจับมาทำเมียให้จงได้
นั่นน้องวิมาลากับน้องเลื่อมลายวันใช่ไหมจ๊ะ นั่นไง ใช่จริงๆด้วย
พี่วิ นี่มันไอ้มนุษย์ใจร้าวนี่คะ
เจ้าฆ่าผัวข้าแล้วยังมีหน้าลงมาที่นี่อีกเหรอ หึมถ้าเจ้าอยู่ข้าจะไปเอง
อย่าใจร้ายกับข้านักเลยว่าพี่น้องคนงามทั้งสอง ฟังพี่ก่อนเถิด
จะให้ฟังอะไรอีกล่ะ
ที่พี่มาวันนี้เพียงแค่อยากจะบอกความในใจของน้องเท่านั้น ว่าพี่หลงรักน้องทั้งสองตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกันเลยทีเดียว หลังจากเจอน้องทั้งสอง สิ่งที่พี่ทำเป็นประจำเลย ก็คือคิดถึงน้องทุกวันทุกคืนเลยนะ น้องน่ะเป็นแฟนของพี่ตั้งนานแล้วนะ แล้วเมื่อไหร่พี่ถึงจะได้เป็นแฟนของน้องสักทีละจ๊ะ
คือน้องอ่ะไม่อยากให้คนอื่นเขามองว่าน้องอ่ะเป็นคนหลายผัว แถมยังจะไปเป็นเมียน้อยเขาอีก
สนใจแค่ความรักที่พี่มีให้น้องก็พอแล้ว อย่าไปสนใจคำคนอื่นเลย
ไม่ได้ ยังไงน้องก็ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ในเมื่อน้องยังคงดื้อด้านอยู่อย่างนี้ พี่ก็คงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากไปเป่ามนต์ให้น้องยอมพี่เท่านั้น วิมาลา น้องเลื่อมลายวัน น้องรักพี่หรือไม่
พี่ไกร น้องรักพี่ รักพี่เหลือเกินค่ะ
ยอมเป็นของพี่แล้ว ขึ้นมาอยู่กับพี่ที่เมืองมนุษย์นะคนดี พี่รักน้องเหลือเกิน
ได้สิคะ
จากนั้นไกรทองจึงพานางวิมาลาขึ้นไปยังโลกมนุษย์ โดยนำแผ่นยันลงอาคมไปซ่อนไว้ที่โมยผมของนาง เพื่อที่จะให้นางกลายร่างเป็นมนุษย์เวลาที่อยู่บนบกได้
นั่นมันคุณไกรทองไม่ใช่หรือทำไมถึงมาอยู่กับผู้หญิงอื่นได้
ตายแล้วจริงด้วย ไม่ได้การละ พวกเราต้องรีบนำความไปบอกคุณตะเภาแก้วกับคุณตะเภาทอง
ไหนมันอยู่ไหน หญิงชู้ที่แอบมาขโมยผัวของข้า
พี่เลยอยากเห็นหน้านัก จะสวยสักแค่ไหนกันเชียร์
พี่ไกลออกมาคุยกับน้องให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะ
เสียงดังเอะอะอะไรกัน น้องตะเภาทอง
น้องสิต้องถามพี่ว่าทำไมนางวิมาลาถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ ค่อยพูดค่อยจากันเนาะ คืองี้ น้องวิมาลากับน้องเลื่อมลายวัน คือเมียอีกคนของพี่เองนะจ๊ะ
กลับหลอกที่สุด ยืนเงียบทำไมล่ะวิมาลา เป็นเมียน้อยคนอื่นเขามันน่ายินดีนักหรือไง
ก็ที่หล่อนเคยทำกับฉันนั่นแหละนางตะเภาทอง สามหาว หล่อนมันก็แค่ของเล่นของพี่ไกรเท่านั้นแหละ ยังไม่รู้ตัวอีกหรือไง ก็ถ้าฉันไม่เด็ดจริง ไม่แซ่บจริง ผัวของพวกหล่อนก็คงไม่ลงไปเอาฉันขึ้นมาจากในถ้ำทองหรอกนะ
นั่นก็แค่อารมณ์ชั่ววูบของพี่ไกร
ใช่เหรอ แต่ดูท่าทางเนี่ยนะ เขาหลงฉันมากจนลืมเมียเก่าไปแล้วสินะ
ไม่จริง งั้นก็ลองถามพี่ไกรดูสิ ว่าระหว่างพวกฉันกับพวกหล่อน พี่ไกรจะเลือกใคร
งั้นพี่ก็พูดมาเลยว่าพี่จะเลือกใคร
พี่ พี่เลือกไม่ได้จริงๆ หยุดทะเลาะกันเถอะเราเมียรักของพี่ พี่รักพวกน้องเท่ากันทุกคน และไม่อยากให้พวกน้องทะเลาะกันเอง ไหนๆพวกน้องก็มีผัวคนเดียวกันแล้ว ก็จงสามัคคีกันไว้เถอะ พี่สัญญาว่าจะดูแลพวกน้องทุกคนให้ดี
ก็ได้ค่ะพี่ไกร
อ่า